มันก็รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆเวียนหัวอะไรแบบนี้ค่ะ
พี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเลือดสมองแตกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
มันก็จะมีชาชามือเท้าบ้าง เวียนหัว คอเลสเตอรอลสูงค่ะ ไขมันในเส้นเลือดสูง
ความดันไขมันเป็นมาแล้ว สิบสาม ปี ค่าไขมัน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ความดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ มันจะเวียนหัวแล้วก็ บ้านหมุนเลย
มันก็รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆเวียนหัวอะไรแบบนี้ค่ะ เบาหวานกับความดันค่ะ ทานของอะไรเบต้าออยล์อะไรเนี่ยค่ะ ไม่ทานยาเลย เพราะว่าอยากจะทดลองดูว่าเราไม่ทานยาแล้ว มันจะลงหรือมันจะขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ อ๋อดีขึ้นคุณหมอชมเลยว่าดีขึ้นเยอะ ก็รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น แล้วก็คือรู้สึกมันสบายตัวน่ะค่ะ รู้สึกว่ามันดีขึ้นน่ะค่ะ คือเราไม่ต้องไปหาหมอบ่อย แล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยทานยาเท่าไรเดี๋ยวนี้ ก็งดไปเยอะ
พี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเลือดสมองแตกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศข้างซ้ายส่วนมากถ้าพี่เป็นข้างซ้ายถ้าเป็นข้างขวาพี่ก็คงเดินไม่ได้เบาหวานสูงความดันสูงพอกินชุดที่สองเบต้าออยล์นี่ไปเช้ามามันมันรู้สึกมันมันมันตื่นตัวอาการปวดหัวมันจะไม่มีก็รู้สึกอ่ะมันไม่เหนื่อยมันไม่เหนื่อยง่ายตรวจว่าความดันความดันปกติเลย อย่างอย่างกับวัยรุ่นเลยยี่ร้อยยี่แปดแปดสิบสองเนี่ยหมอบอกเลยไปทำอะไรมาเนี่ย ดีกับยาโรงพยาบาลกินมายี่สิบปีก็ยังเหมือนเดิมมันไปสะสมในตับในไตแล้วมันจะ มันจะเป็นพิษในร่างกายมันมันไม่สามารถร่างกายมันสามารถขับถ่ายออกมาได้มันไม่เหมือนสมุนไพร
ความดันไขมันเป็นมาแล้ว สิบสาม ปี ค่าไขมัน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ความดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ มันจะเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนเลย ไขมันบางครั้งขึ้นถึง สามร้อย กว่า ไตขึ้นระดับสองแล้วค่ะ ก็เกี่ยวกับการเราทานยามาก ยามันทำให้เราไตเสื่อม อย่างได้กินเบต้าออยล์มา ไม่เวียนหัว ไม่ปวดหัว เมื่อก่อนจะเป็นปวดหัวตลอด เดี๋ยวนี้ไม่ปวด แล้วก็นอนหลับสบาย เคยปวดขา เคยอะไรเนี่ยไม่ปวด นอนนี่จะปวดมาก ตอนนี้ไม่ปวดแล้วค่ะ อยากแนะนำให้กินเบต้าออยล์ค่ะ เพราะว่ากินแล้วมันดีขึ้น ร่างกายเราดีขึ้น จากร่างกายเราไม่ค่อยไหว ไม่ค่อยอะไรเงี้ย คือทำงานได้ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น
มันก็จะมีชาชามือเท้าบ้าง เวียนหัว คอเลสเตอรอลสูงค่ะ ไขมันในเส้นเลือดสูง ก็เสริมด้วยวิตามินเบต้าออยล์ค่ะ ทานวันละเม็ดเอง แล้วมาสองเดือนได้มาเจาะเลือดใหม่ พอมาเห็นผลแล้วชื่นใจค่ะ มันลงมันลงมากเลย คือป้าไม่ได้ลดอะไรเลยนะคะ ก็คืออยากจะรู้ ว่าการว่าเราลงเนี่ย มันลงเพราะเราอดหรือว่าของเขาดีจริง แล้วมาสองเดือนได้มาเจาะเลือดใหม่ แล้วก็ผลออกมา เป็นที่พอใจมากเลยค่ะ ดีใจค่ะ แล้วก็เห็นผลแล้วก็คิดว่าอยากจะทานต่อด้วยค่ะ
แน่นๆบางทีก็แน่นๆบ้างหายหายใจลำบากบ้าง หรือว่าเราก็นอนไม่ค่อยจะหลับ บางทีก็ชั่วโมงหนึ่งตื่นทีนอนแบบไม่ค่อยเต็มอิ่มอะอ่าล่าสุดเพิ่งตรวจเจอไขมันในเลือดเยอะครับไตรกลีเซอไรด์สองร้อย สองร้อยสาม สองร้อยสี่ฮะหลังจากกินเบต้าออยล์ใช่ไหมครับ ตอนนี้หลับง่ายขึ้น อันนี้อันนี้ข้อแรกเลยหลับง่ายขึ้น ไม่มีสะดุ้งอย่างนี้จะไม่ค่อยแบบ รู้สึกว่าเหนื่อยง่าย จะมีกำลังมากขึ้นกว่าเดิม เป็นปกติเหมือนคน วัยรุ่นธรรมดาเลย ผมก็อยากแนะนำให้คนที่ มีอาการแบบผมนะ เรื่องของนอนไม่หลับเหนื่อยง่าย อยากแนะนำให้มาทานนะครับ อ่า ผมเชื่อว่า สองถึงสาม วันแรกเนี่ยเห็นผลเลย สามารถทำให้คนที่มีอาการที่หนักๆครับ ให้มันเบาลงแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับ
เนื้องอกเบาหวาน ก็ไขมันในเลือดก็มีลำบากอยู่นะร่างกายเรามันไม่เหมือนปกติเหมือนเดิม ตื่นขึ้นมาก็จะเหนื่อยๆยังไงไม่รู้ร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะ บางทีก็ตามัวตาฟางไม่เห็นช่วงนี้มันประมาณสองร้อยกว่าติดน้ำอัดลมเลิกไม่ได้ แต่ก่อนไม่ได้ทานใช่ไหมตาเราจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนี้ชัดร่างกายก็แข็งแรงทุกวันไปรับรีดผ้าทั้งวันยืนได้แต่ก่อนทำงานไม่ได้นะมันจะวูบมันจะอะไรตาก็สว่างขึ้นค่ะแต่ก่อนจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะเป็นเบาหวานมันขึ้นไงกินทานทานวิตามินตัวนี้รู้สึกว่าดี
เป็นโรคความดันไขมันแล้วก็เบาหวานค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ทานยาหมอทุกวันค่ะ ปวดหัวแล้วก็ หน้ามืดเวียนศีรษะใช่ เวลาเราเดินหันหันเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกับมันจะวูบค่ะ หลังจากทานเบต้าออยล์ไปแล้วนะคะ มันไม่เหนื่อยไม่หอบไม่อะไรเลยค่ะ มันทำให้หลับสบายแล้วก็อาการ เวียนเวียนหัวหน้ามืดเนี่ยค่ะวูบเนี่ยหายไป มันลดไขมันได้จริงๆ แล้วก็มันทำให้ความดันเราลดลง อาการคือมันดีขึ้น มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
จะเพลียอะไรเงี้ย แล้วก็เหนื่อยง่าย แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ ง่วงแต่ไม่หลับ พอจะหลับแล้วเดี๋ยวมันก็ตื่นอีกแล้วเป็นนู่นอะไรก็ไม่รู้หงุดหงิดตัวเองอะแต่พอเบาหวานมันขึ้นเต็มที่มันก็เลยมาทุกอย่างเลย เบาหวานค่ะ ความดันไขมัน กะว่าเดือนหนึ่งอะถ้ามันโอเคก็เจ๋งนะ ทานแล้วอะไปตรวจเบาหวานก็ลงนะ แล้วก็ความดันก็ลง แล้วก็ไขมันก็ลงนะอะไรเงี้ยนอนหลับขึ้น ปกติจะตื่นบ่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เพลียๆ แต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะดีขึ้นเลยอะแล้วก็รู้สึกแบบปกติจะเสียวขาปวดขาตอนนี้คือเป็นน้อยลง ตอนนี้คือพี่เปลี่ยนละ เพราะไม่อยากทานยาเยอะ อาหารเสริมมาดีกับยา เพราะยามันน่าเบื่อกินเท่าไหร่ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วมันก็เป็นอาการคือเห็นที่เห็นนะคะ แล้วก็ต้องล้างไตต้องตาบอดมั่งอะไรอย่างเงี้ยต้องตัดขามั่งอาการที่เป็นเงี้ยเราก็ไม่อยากเป็นนะ แต่ถ้าทาน อาหารเสริมเบต้าออยล์อย่างเงี้ยแล้วมันอาการดีขึ้นเราก็จะได้ทิ้งทิ้ง
เบาหวานไขมัน ความดัน ไต หัวใจโต เกี่ยวกับพวกอาหารเนี่ย การกินของเราเนี่ย มันก็ไม่ระวัง มันอร่อยอ่ะ
แล้วหลังจากที่ทานเบต้าออยล์รู้สึก
ดีมากเลยครับ มันโล่งอ่ะ เดินสบาย ท้องเทิงไม่อึดอัด ดีทุกอย่างอ่ะ มันดีอ่ะ เบต้าออยล์เนี่ย เพื่อนเขาก็บอกเราบอกเอามาให้กิน ผมเลยไปแบ่งให้ไปแผง พวกดีกินดี เขาก็กินอยู่
เวียนหัว เวียนหัวมันเกิดอาการคลื่นไส้อย่างเงี้ย เป็นความดัน
แล้วทำอะไรได้ไหมเวลาเวียนหัว
ไม่ได้เลยบ้านหมุนต้องนอนอย่างเดียว ก็สามปีสี่ปีแล้ว
มีความรู้สึกเป็นยังไงหลังจากกินเบต้าออยล์
มันก็ มันก็ดีขึ้นนะแบบไม่เวียนหัวไม่ค่อยปวดหัวอ่ามันกินแล้วดีขึ้นเนี่ยกินแล้วความดันปวดหัวมันไม่มีอ่ะกินดีมาก อยากจะกินต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
จะมาคุยกันเรื่องไขมันนะฮะตัวการร้ายที่ฆ่าชีวิตของคนไทยเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับก่อนจะเล่าถึงเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องเล่าย้อนกลับไปนิดหนึ่งสมัยคุณปู่คุณย่าของเรานะครับอาหารที่เราทานเมื่อก่อนนะฮะจะเป็นอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างเช่นน้ำพริกเนาะปลานึ่งมีผักมีอะไรต่างๆนะครับซึ่งอาหารเหล่านี้มันเป็นอาหารที่เรากินแล้วไม่อ้วนเพราะว่าประเทศเราเป็นเมืองร้อนบางคนกินชอบกินของหวานเนี่ยอย่างเมื่อก่อนก็จะมีพวกลอดช่องพวกอะไรต่างๆนะครับแต่เมื่อโลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับวิวัฒนาการจากโลกใหญ่เท่านี้มันเหลือเท่านี้ครับมันทำให้เรารับวัฒนธรรมของประเทศตะวันตกมาก็พวกฝรั่งนั่นเองนะครับแล้วฝรั่งจะกินอะไรครับก็จะเป็นพวกชีสพวกแป้งแฮมเบอร์เกอร์อาหารที่มีแคลอรี่สูงๆซึ่งจริงๆแล้วต้องเล่าก่อนว่าอาหารเหล่านี้จริงๆไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่าเวลาที่เรากินแคลอรี่สูงๆเนี่ยถ้าต่างประเทศเขาเป็นเมืองหนาวไงกินเรื่อยๆมันจะทำให้ร่างกายเขาอุ่นนะครับแต่คนไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนเวลาที่เรา enjoy ไปกับมันเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยนะครับเมื่อเรากินอาหารที่มีแคลอรี่สูงมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นตามมามันคือกลายเป็นเพชฌฆาตเงียบทำให้เราเกิดภาวะไขมันสูงจนนำไปสู่โรคต่างๆนั่นเองทีนี้เนี่ยไอคอเลสเตอรอลเนี่ยมันอยู่ในอาหารที่เรากินนะครับซึ่งเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปคอเลสเตอรอลเมื่อย่อยเสร็จแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสองอย่างหนึ่งคือไขมันดีสองคือไขมันไม่ดีหรือ แอล ดี แอล นั่นเองนะครับไอตัวไขมันไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปเกาะตามหลอดเลือดครับทำให้หลอดเลือดอักเสบนะครับซึ่งไอตัว แอล ดี แอล หรือว่าไขมันไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในอาหารอะไรบ้างยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับอาหารที่มันๆของทอดขนมหวานพวกนี้นึกง่ายๆเลยครับอาหารที่มันๆเนี่ยไอ้พวกนี้มักจะมีคอเลสเตอรอลสูงหรือไขมันไม่ดีมากนั่นเองและตัว แอล ดี แอล เนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดในหัวใจนะครับเวลาที่มันอุดตันมากๆเนี่ยถ้าเป็นที่หัวใจก็จะเป็นหัวใจเฉียบพลันหัวใจวายถ้าเป็นที่สมองก็เส้นสมองตีบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนเป็นผักนั่นเองนะครับแล้วทางแก้ของคนที่มีปัญหาเรื่องไขมันสูงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแก้ยังไงนะครับก็จะกินยาลดไขมันหรือยาลดคอเลสเตอรอลนั่นเองเป็นยากลุ่มสเตตินหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะไปทำลายผนังเซลล์ทำให้ตับอักเสบไตอักเสบนะครับเวลาคนที่กินค่าตับก็จะขึ้นด้วยทำให้กล้ามเนื้อลีบ กล้ามเนื้อฝ่อ บางคนที่กินบ่อยๆ จะสังเกตตัวเองได้เลยว่าจะค่อนข้างปวดเนื้อปวดตัวนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ออกกำลังกาย จริงๆแล้วไขมันดีเนี่ยมันมีข้อดีนะครับ มันเป็นตัวที่ช่วยสร้างฮอร์โมนเพศ คอร์ติซอลต่างๆ แต่เวลาที่เรากินตัวยาสเตตินเข้าไปเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันลดทั้งไขมันดีและไม่ดี จนทำให้ฮอร์โมนเพศหายไปครับ ทำให้มีอาการเซ็กเสื่อม มีอาการซึมเศร้า วิตกกังวลนะครับ หรือแม้กระทั่งมีอาการจิตหลอนประสาทต่างๆนะครับ นี่คือข้อเสียของกลุ่มยานั่นเองนะครับ และทีนี้เราจะดูแลตัวเองยังไงนะครับ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ทำไม่ได้นะครับ อย่างที่หนึ่งนั่นคือการควบคุมอาหารนั่นเอง เวลาที่เราควบคุมอาหารก็คิดง่ายๆครับ มื้อเช้าเนี่ยตื่นมาแล้วกินเต็มที่เลย มื้อกลางวันเนี่ยเราก็อาจจะกินเป็นข้าวธรรมดา อาจจะเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรว่าไป มื้อเย็นนะครับเราควรงดแป้ง งดของทอด แล้วก็จะเน้นเป็นโปรตีนผักปลานะครับ อย่างที่สองออกกำลังกาย บางคนบอกเนี่ยผมทำงานทั้งวันเลย วิ่งงานทั้งวันเลย ไม่เห็นไขมันลดลงเลยนะครับคำว่าออกกำลังกายต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่แค่การขยับตัวการออกกำลังกายคือการทำให้หัวใจทำงานติดต่อกัน สามสิบ นาที เรียกว่า cardio นั่นเอง เช่นคุณปั่นจักรยานคุณก็ต้องปั่นจักรยาน สามสิบ นาที คุณเเดินก็ต้องเดิน สามสิบ นาที แต่บางคนบอกฉันเตะบอลนะบางทีเตะบอล ห้า นาทีแล้วไปนั่งพักอีกครึ่งชั่วโมง อันนี้ไม่ได้เรียกออกกำลังกายนะครับ อย่างที่สามคือการเติมวิตามินให้กับร่างกายนะครับ เบต้าออยล์คือคำตอบตัวเบต้าออยล์เนี่ยเป็นวิตามินนะครับที่ช่วยพัฒนาร่างกายนะครับ ข้อดีของวิตามินคือยังไงจำแนกอย่างนี้นะฮะมันมีสองอย่างบนโลกนี้ในการดูแลตัวเอง นั่นคือกลุ่มยาและกลุ่มวิตามิน ข้อดีของวิตามินคือกินได้เรื่อยๆ ไม่ส่งผลต่อตับต่อไต เพราะมันเป็นวิตามินที่ร่างกายต้องการอยู่แล้ว แต่ข้อเสียคืออะไร วิตามินไม่เห็นผลไวเท่ายา แต่อย่าลืมนะ ยาคุณกินไปพรุ่งนี้คุณดีใจ ไขมันคุณลด ความดันคุณลดแต่คุณกินนานๆ เซ็กคุณเสื่อมนะฮะ มีปัญหาเรื่องของผนังเซลล์ ร่างกายพัง ตับไตพัง แต่วิตามินเนี่ย มันเหมือนกับเอาร่างกายของคนมาซ่อม เอาค่อยๆซ่อม ค่อยๆปะ ค่อยๆซ่อม จนร่างกายดูแลตัวเองได้นะครับ นั่นคือคำตอบครับว่าทำไมวันนี้เบต้าออยล์ถึงสามารถช่วยคนที่เป็นโรคไขมัน เบาหวานความดันต่างๆได้ เพราะวันนี้นะครับเบต้าออยล์เป็นสารสกัดเปปไทด์ครับ ซึ่งสารสกัดตัวนี้ถูกงานวิจัยนะฮะ วิจัยร่วมกับสถาบันวิทย์แห่งชาตินะครับ ซึ่งส่งไปประกวดที่ต่างประเทศ และได้รางวัลมาว่าสามารถลดไขมันคอเลสเตอรอลได้จริงๆนะครับ คุณไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อรีวิวที่แจ้งกันในเว็บไซต์ต่างๆ วันนี้ครับ แนะนำให้คุณเริ่มต้นลองด้วยตัวเอง ที่บริษัทตั้งใจที่ทำสินค้าตัวนี้ออกมาจริงๆ มีการรับประกันให้นะครับ ไม่เห็นผลหรือไม่พอใจ ยินดีคืนเงินภายใน หกสิบ วันนะครับ ทำไมถึงเป็น หกสิบ วันอย่างที่ผมบอกครับ คนที่เป็นโรคไขมันความดันสูงเนี่ย ทานไป หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกก็จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้ว แต่ที่ทำไม หกสิบ วัน เพราะว่า ผมต้องการให้คุณทานแล้วคุณไปตรวจเนาะพอคุณตรวจเสร็จปุ๊บคุณเอาใบตรวจ before after มาเทียบกันเลยแล้วคุณเองนั่นแหละจะเป็นกระบอกเสียงให้กับเบต้าออยล์หรือโฮฟูนั่นเองนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งมากๆนะครับว่าอยากจะเห็นทุกคนสุขภาพดีนะครับถ้าคุณเป็นคนที่กำลังลังเลยังไม่ตัดสินใจไม่เป็นไรครับดูข้อมูลให้เต็มที่และดูรีวิวให้เต็มที่แต่ถ้าคุณซื้อไปแล้วตั้งใจทานจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดระยะเวลาการทานจนกว่าคุณจะเห็นผล นะครับบริษัทนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อให้คุณสุขภาพดีใช้สินค้าของเรานะครับและหลังจากใช้แล้วดูแลตัวเองได้ไม่ต้องกลับไปกินยาอีกตลอดชีวิตนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจุดเริ่มต้นของความสุขนั่นอยู่ที่สุขภาพนั่นเองหวังว่าคุณจะมีสุขภาพที่ดีอยู่กับครอบครัวที่รักสามารถทำกิจกรรมได้ไปนานๆครับสมัยแห่งการทานยาและชีวิตพังได้จบลงไปแล้ววันนี้ให้เบต้าออยล์เป็นคำตอบของชีวิตคุณนะครับ